สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหมวก Real รุ่น Harrier ตัวนี้น้ำหนักที่โรงงานเคลมมาจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับ ตัวกระจกเป็นประหลอด อืม สีประมาณนี้ ด้านบน ด้านบนหมวกก็จะมีเป็นช่องปรับลมเข้า สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นช่องปรับลมเข้า ตัวนี้จะเป็นแว่นชั้นเดียวก็คือมีชิลด์ด้านนอก แต่ว่าจะไม่มีแว่นด้านใน ตัวเมาส์การ์ด เสร็จแล้วมาดูด้านใต้หมวกครับ ตัวนี้จะเป็นสายรัดคางแบบกิ๊ฟล็อค นี่ แล้วก็มีแถบสะท้อนแสงเวลาขับขี่ตอนกลางคืน ตัวนี้มาพร้อมกับแผ่นกันลมใต้คาง แล้วก็ตัวนวมสามารถถอดซักได้ สาม ชิ้น มีแก้มซ้ายแก้มขวา แล้วก็ตรงกลางสามารถถอดซักได้ สำหรับรุ่นนี้ก็จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวเงา เป็นสีล้วนทั้งใบ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็ง ด้านหลัง พลาสติกแข็งก็ไม่มีอะไร ก็จะประมาณนี้ครับ